สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่องเป็นบอทช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่อง Power Platform อย่างง่ายๆสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Color Function ใน Power App ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวหน้า Power App ที่เพนเขียนขึ้นมาโดยอ้างอิงจากตัว Microsoft Learn นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองกด Preview ให้ดูนะคะ ตัว Microsoft Learn นะคะเขาก็จะมีอธิบายไว้ว่าเวลาที่เพื่อนๆจะใช้พวกฟังก์ชันที่เกี่ยวกับสีนะคะ สามารถเขียนยังไงได้บ้าง ก็คือเราสามารถใช้เป็น CSS Color Name ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว Roxy Brown นะคะ Roxy Brown เนี่ยก็คือจริงๆ ตรงนี้ต้องสะกดเป็นตัว S นะคะ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็น Olive Drab นะคะ แล้วก็สามารถเขียนเป็นตัว 6 digit hex value ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น sharp FFD 700 นะคะ แล้วก็สามารถเขียนเป็นลักษณะของ 8 digit hex value ก็ได้นะคะ โดยที่ 2 ตัวหลังเนี่ยจะมีความหมายเป็นเรื่องของความโปร่งแสงนะคะ ก็คือตัว alpha นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตัว 6 digit นะคะ ก็คือจะเป็นตัว red red green green แล้วก็ blue blue นะคะ ก็คือตามที่อธิบายไว้ตรงนี้นะคะ ก็เพนแปลงตัวข้อความตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ color dot color name นะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้เป็นชื่อของตัวสีไปได้เลย ยกตัวอย่างเช่นอันที่1นะคะ ก็จะเป็นตัว rosy brown ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเขียนเป็น dot gold อันนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือ dot olive drab นะคะ แล้วก็สำหรับตัว six digit hex value นะคะ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ในบทความอธิบายไปว่าความหมายของเขานะคะ ก็คือค่า red 2 ตัวนะคะ green 2 ตัว แล้วก็ blue 2 ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าของตัวสี gold นะคะ แล้วก็อันนี้เพนมีทำลิงก์ของตัว CSS Color Name เอาไว้ใน Power App ด้วยนะคะ ก็คือลิงก์มาที่ตัว w3school.com นะคะ เรื่อง HTML Color Name นะคะ ก็สังเกตว่าจะมีชื่อ แล้วก็มีโค้ดที่เป็น hex value อยู่นะคะ อย่างตัวเมื่อสักครู่นี้ที่ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็จะเป็นตัว gold เนาะ เพนขอใช้ Ctrl F นะคะ แล้วก็ search ไปที่คำว่า gold มันจะมีหลายระดับนะคะ อย่างเช่น dark golden lot อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น golden lot นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือเป็น gold เนาะ ถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ตัวสี gold นะคะ ก็จะมีชื่อของเขานะคะว่าเป็นอะไร แล้วก็มีเรื่องของ hex value ที่เป็น 6 digit ก็คือ 6 หลักนะคะ แล้วก็เป็นค่า RGB นะคะว่ามีค่า red เป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีค่า green เป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีค่า blue เป็นเท่าไหร่ เนื่องจากตัวสีออกทองๆแบบนี้นะคะ มันจะตรงข้ามกับสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็เลยเป็น0นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสี red แล้วก็ green นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของแม่สีของแสงนะคะ ถัดไปเรากลับมาดูที่ตัว Power App นะคะสำหรับตัว Power App เนี่ยมันจะมีการเขียนที่เป็นลักษณะของ 8 digit หรือว่า 8 หลักของค่า hex value ได้นะคะ ก็ความหมายของเขาก็คือเป็น red red green green blue blue แล้วก็เป็น alpha นะคะ ซึ่งตัว alpha ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีความหมายบอกเอาไว้นะคะ ว่าเจ้าตัวตำแหน่ง alpha ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดตัว 00 เนี่ย มันจะแสดงถึงลักษณะของ transparent ที่เป็นแบบ fully transparent นะคะ นี่เพนก็วาดรูปให้ดูนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเอาตัวนี้ไป วางทับที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเพนขอเอามาที่โหมด edit ก่อนนะคะ สมมุติเพนเอาตัวนี้นะคะ มาวางที่อื่นก็จะเห็นว่าเขาโปร่งใสนะคะ ก็คือมันไม่มีสีนะคะ แล้วก็สำหรับตัวที่เป็นค่ากลางๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในที่นี้เพนใช้เป็นตัวเลข 80 นะคะ 80 เนี่ยมันก็จะมีความโปร่งแสงในระดับหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็นแบบเลนส์ที่มีสีนะคะ มันก็จะมีความทะลุถึงกันได้แบบนี้ พอเอามาซ้อนกันเขาก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เป็นตัว FF นะคะ ไปที่ตำแหน่ง alpha เนี่ย มันก็จะ fully opaque ก็คือทึบแสงนะคะ เหมือนเป็นแผ่นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเอามาวางซ้อนกันมันก็จะมองไม่เห็นตัวที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูสำหรับตัวที่เป็นลักษณะของ 8 digit hex value นะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างแบบที่เป็นตัว color function ของ Power App กันนะคะ ฟังก์ชันใน Power App นะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับสีได้ทั้งหมด 4 แบบนะคะ ก็มีตั้งแต่ที่เป็น color dot color name นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ 1 อันนี้ แล้วก็อันที่2นะคะจะเป็นเรื่องของ color value ซึ่งเจ้า color value เนี่ยสามารถที่จะใส่ตัว CSS color ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ตั้งแต่การใส่เป็นชื่อของ CSS อย่างเช่นในที่นี้นะคะก็คือ salmon แล้วก็สามารถที่จะใส่เป็น value ก็ได้ ซึ่งอันนี้นะคะก็สามารถใส่เป็นลักษณะของ 6 digit นะคะ ก็คือตัวเลข 6 หลักของ hex value ก็ได้ หรือจะใส่เป็น 8 digit นะคะ ก็คือ 8 หลักของ hex value ก็ได้เช่นกัน ก็คือจะเป็นเรื่องของที่เพนอธิบายไปที่สไลด์ที่แล้วนะคะ ก็คือมันสามารถใส่ alpha เข้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้การระบุเป็น RGBA โดยตรงนะคะ ว่าเป็นค่า red green blue แล้วก็ alpha เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ต้องใส่ตัวเลขของ red ของ green ของ blue แล้วก็ alpha ลงไป ถ้า alpha มีค่าเป็น 1 นะคะ ก็มันจะ fully opaque ก็คือทึบแสงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่ค่ากลางๆ มันก็จะมีความโปร่งแสงระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับสีก็คือ color fade นะคะ color fade เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคล้ายๆกับ darkness brightness นะคะ ก็คือยิ่งถ้าเกิดมันมีค่าติดลบนะคะ อย่างเช่น-1เนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าเกิดมีค่าเข้าใกล้1เนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีขาว แล้วก็ถ้าเกิดมีค่าเป็น0เนี่ย มันจะเป็นสีจริงๆของเขานะคะ ก็คือจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ของเรื่องความมืดหรือว่าความสว่างอยู่ในนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ค่ากลางๆ อย่างเช่นในที่นี้เพนใช้เป็น 0.5 นะคะ 0.5 เนี่ยมันก็จะมีความขาวขึ้นมากว่าสีที่เป็นสี original ของเขานะคะ หรือถ้าเกิดเราใช้เป็นลบ 0.5 เนี่ย มันก็จะมีความเข้มกว่าสี original ของเขานะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดู syntax แต่ละตัวกันนะคะสำหรับตัว color เนี่ยก็คือสามารถเขียนเป็น color dot แล้วก็ color name ที่เป็น CSS ได้เลยนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเขียนเป็น color dot แล้วก็อันนี้อาจจะเขียนเป็น ghost white ก็ได้นะ ถ้าเกิดใช้ color dot ghost white ก็จะได้สีออกขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะเพนยกตัวอย่างขึ้นมา 2 สีก็คือ salmon นะคะ color salmon ก็จะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น color medium purple นะคะ ก็จะเป็นสีม่วงกลางๆแบบนี้นะคะ ถัดไปตัว color value นะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปว่าสามารถใส่เป็นตัว CSS color ได้ ไม่ว่าจะเป็น CSS color name อย่าง salmon นะคะ ต้องใส่ไว้ในสัญลักษณ์ที่เป็น double quote นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตัว color value นะคะ ก็เช่นเดียวกัน เราต้องใส่ double quote ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่สีโค้ดของเขาลงไป อันนี้เดี๋ยวเพนให้ดูตัว medium purple นะคะ ตัว medium purple ก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ medium purple เนี่ยมีโค้ด hex value ที่เป็น 6 หลักนะคะ ก็คือ 9370 db นะคะก็นี้เพนก็ใส่ 9370 db นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็น edit นะคะ อันนี้เพนกรุ๊ปเอาไว้นะคะ แล้วก็มาที่ตัว fill ตัวนี้นะคะ ก็คือ color value นะคะ เพนใส่ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ 9370 db แต่ถ้าเกิดเป็น salmon นะคะ salmon เพนจะเขียนเอาไว้เป็นชื่อของเขาไปเลยนะคะ color value แล้วก็ salmon นะคะ อันข้างบนก็เขียนธรรมดานะคะ จะเป็น color dot color name แบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัว RGBA นะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นตัว medium purple นะคะ มันคือ 147 112 219 นะคะ ตัวนี้เพนก็จะใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ มาที่ fill เนาะ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวที่เพนเขียนเอาไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการแสดงเรื่องของอัลฟาให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเราใส่อัลฟาที่เป็น 0.5 นะคะ เขาจะมีความโปร่งแสงขึ้นนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว color fade นะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปนะคะว่าสามารถที่จะใส่ตัว fade amount นะคะ ตั้งแต่ -1 0 1 ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพนมีทำเป็นตัวสรุปนะคะ ไว้ใน Canva เดี๋ยวถ้าเกิดเพนทำเสร็จแล้วจะแชร์ให้นะคะสำหรับตัวที่เพนจะแจกให้เพื่อนๆนะคะ ก็ปกติเพนจะใส่ไว้ที่ Facebook นะคะ แต่ว่าตอนนี้เพนยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้เพนทำ color value แล้วก็ color fade ไว้นะคะ มันยังเหลือ RGBA อีก 1 ตัวนะคะ ก็ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพนจะโพสต์ไว้ที่ Facebook นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปดูตัวเก่าๆย้อนหลังนะคะ สามารถเข้าไปที่ตัวรูปภาพในเพจเป็นบอทนะคะ แล้วก็เข้ามาดูที่ Power FX in Power App ได้นะคะ เพนก็จะมีเคยสรุปเคยทำคลิปอะไรไว้นะคะ ก็จะมีแปะทั้งตัวที่เป็นสรุปนะคะ แล้วก็มีลิงก์ไปยังตัว YouTube ที่เพนสอนนะคะ อย่างเช่นเรื่องการใช้ Navigate Back นะคะ เพนพูดอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ ก็จะมีลิงก์อยู่นะคะ ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เคยสอนไปแล้วที่ YouTube อะไรนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่มีสอนพวกที่เป็น Filter Search Lookup อย่างเงี้ยนะคะ ก็คลิกเข้าไปตรงอัลบั้มนะคะ แล้วมันก็จะมี YouTube แปะไว้ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตัว Color นะคะ ถ้าเกิดเพนทำเสร็จก็เดี๋ยวจะมาอัปโหลดไว้ที่อัลบั้มนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไป เซฟเก็บไว้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่มีการจอย YouTube Membership เอาไว้นะคะ เดี๋ยวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถเข้าไปดาวน์โหลดฟรีได้นะคะ ที่ Giveaway ของ Video Membership Only นะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูที่อันสุดท้ายนะคะ ที่เพนทำสรุปเอาไว้นะคะ ก็คือเรื่องของสีนะคะ เพื่อนๆสามารถเขียนได้ทั้งหมด 4 แบบนะคะ ตั้งแต่การใช้ color dot แล้วก็เป็น CSS color name นะคะ ยกตัวอย่างเช่น color dot salmon นะคะ สามารถเขียนเป็นลักษณะของ color value นะคะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บ แล้วก็ double quote CSS color นะคะ อย่างเช่น color value แล้วก็เป็นชื่อนะคะ salmon color value แล้วก็ตามด้วยตัว hex value ที่เป็น 6 หลักนะคะ หรือว่าจะเขียนเป็น 8 หลักก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากใช้เรื่องของ alpha หรือว่าเรื่องของความโปร่งแสงนะคะ ยกตัวอย่างในที่นี้นะคะ เพนใช้เป็นตัว 30 นะคะ 30 มันก็จะซีดๆหน่อยนะคะ ก็คือเกือบจะใสและเกือบจะเป็นแบบเลนใสๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะตัว color value นะคะ เพนใช้ alpha อยู่ที่ 50 พอใช้เป็น 50 ก็จะมีความโปร่งแสงระดับกลางๆนะคะ ก็ตัว 80 นะคะ ก็จะมีความ ทึบแสงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดใช้เป็น FF นะคะ ก็คือจะทึบแสงที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะของตัวปกติแบบนี้เลยนะคะ ก็เหมือนการเขียนแบบ 6 หลักนั่นเอง แล้วก็สามารถใช้เป็น RGBA ได้นะคะ RGBA ก็ใส่ไปนะคะ ว่าต้องการ red green blue แล้วก็ alpha เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราใช้ alpha เป็นค่า 1 ก็จะมีค่าเทียบเท่ากับกรณีนี้นะคะ ก็คือเป็น 6 digit ธรรมดา หรือว่าตัวที่เป็น 8 digit ที่เป็นลักษณะของ opaque FF นะคะ แล้วก็ตัว color fade นะคะ color fade จะเป็นเรื่องของ darkness brightness นะคะ อันนี้เพนทำให้ดูตั้งแต่กรณีที่เป็นลบ 100%นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเขียนเป็นลบ1ก็ได้ อันนี้มันจะมีสีดำเข้าไปจนกลายเป็นค่าดำสนิทนะคะ ก็คือเป็นสีดำไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เป็นลบ50นะคะ หรือว่า ลบ 0.5 นะคะ อันนี้ลบ 50% หรือ 0.5 นะคะ มันจะมีเป็นสี original ก็คือสีแซลมอนนะคะ ที่โดนย้อมสีดำเข้าไปนะคะ ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ color นะคะ ที่เป็น fade amount 0 ก็จะเป็นสี original นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็จะมีค่าเทียบเท่าที่เป็น RGBA แบบ 1 แบบนี้นะคะ alpha เป็น 1 หรือว่าเท่ากับตัว CSS color ที่เป็น 6 digit value หรือว่า 8 digit ที่เป็น FF นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ แล้วก็ color fade ถ้าเกิดเราใช้เป็น 0.5 นะคะ หรือว่าบวก 50% มันก็จะมีความ สีขาวเข้ามาผสมนะคะ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดเราใช้มีค่า fade amount เป็น 1 หรือว่า 100% เนี่ย มันก็จะมีค่าเป็นสีขาวนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพนให้ดูที่ edit mode นะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใส่ตัวเส้นเอาไว้นะคะ อาจจะมองไม่เห็นกัน อันนี้ก็คือจะเป็นตัว color fade amount ที่มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ มันก็คือจะเป็นสีขาวไปเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้-1หรือว่าลบ 100%เนี่ย ก็จะมีค่าเป็นสีดำนะคะสำหรับตัว color function วันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากpenbotกันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ